สวัสดีครับชาวโซเชียลแคม วันนี้ครับ ผมจะมาฝากถึง เบลเจ็กเลี้ยว ผมเนี่ย นั่ง animate มา3 วัน 4 คืน มันไม่โทรมาหาผมเลย อยากมีชื่อในงานไหมเบลเจ็กเลี้ยว หรือ รู้เปล่าเดี๋ยวมาซ่าพี่อะน้อง หรือ
เอาอะไรเริ่มเลิกแล้วเหรอ
อะไรอะ หรือ ติดต่อมาบ้างนะน้อง พี่เสียใจมากเลยน้องหายไปเนี่ย น้องไม่มีความรับผิดชอบในงานกลุ่มเลยต้องพัฒนาตัวเองด่วนๆนะน้อง พี่เป็นห่วงนะน้อง
เข้าใจเปล่า
อย่ามาซ่าพี่นะน้อง เดี๋ยวเจอ
ก็ใจเบาก็ใจเบา
อยากเจออยากเจอเจอบ้างเจอ
อยากเจอมาเร็วมาเร็วอยากเจอ
เข้าใจเปล่า
มาเร็วมาเร็วจะได้ครบขาดอทมั่ง <laughs>